พบกับช่องบ้านในป่าควายอยู่กับผม ยานะครับ วันนี้เราก็จะมาลองกิน ซอส ยากิโซบะกันนะครับ นี่ครับ มีสองรสนะครับ รสเผ็ดกับรสหวานนะครับ สองรสนะครับ วันนี้เราจะมากินกันเลยครับ เราจะมาเทใส่กันเลยนะครับ อืมอร่อยมากนะครับ ต่อไปเราจะมาชิมเส้นกันเลยนะครับ อืม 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 อืม
ตากล้องไม่ไหวแล้วครับตากล้อง
อืม
อร่อยมากเลยมาก
อืม อืมนี่เผ็ดนะครับ อืม อืม ครับ อันนี้ลูกตากล้องนะครับ อือหือ เผ็ดมากเลยครับ อืม ชื่ออะไร
ไอ้ยา
อันสุดท้ายไม่มีแล้วครับ อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ